สวัสดีครับทุกท่านสวัสดีทุกคนครับผมคลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับหลังจากที่ไปเล่นน้ำสงกรานต์มาเย็นๆครับพี่น้องพอได้เจอข่าวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับฮ้อนขึ้นมาแต่ที่รถพี่น้องนะครับอ่าเมื่อนี้หลายท่านอาจจะอยากทราบนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับผมพี่น้องนะครับล่าสุดนะครับเมื่อคืนนะครับ ห้าทุ่มนะครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นก็ได้โพสต์ เฟซบุ๊กนะครับส่วนตัวของเพิ่นนะครับบอกว่า โหนกระแสพี่หนุ่มกรรชัยติดต่อมาได้นะครับยินดีปรีดาไปออกครับผมนะครับแล้วก็ทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้พร้อมกับพี่น้องนะครับ แล้วก็มีแคปชั่นบอกว่า อย่าให้ฉันได้สุดบอกแล้วนะนะครับพี่น้องนะครับ นี่ครับผมเกิดอะไรขึ้นครับพี่น้องนะครับ หลายท่านคงทราบแล้วนะครับพี่น้องนะครับหลังจากที่คุณอานะครับเพิ่นก็ได้ โพสต์นะครับ สอบถามเรื่องรถยนต์นะครับพี่น้องส่วนรายละเอียดสอบถามมาอย่างใดนี้ หลายคนก็คือคือสิได้อ่านแล้วพี่น้อง หนุ่มอ๋องก็บ่อยากไป ลงรายละเอียดนะครับพี่น้อง หลังจากคุณอาโพสต์มานะครับพี่น้องจากนั้นรถทัวร์ก็ แล่นไปหาเรารถครับพี่น้องเต็มรถครับพี่น้องนะครับรถทัวร์นะครับ พอ คุณอาโพสต์แล้วเนี่ยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็โพสต์ต่อครับพี่น้อง นะครับหลายช็อตหลายข้อความครับพี่น้องนะครับ บอกว่าหลักๆก็คือบอกว่า สมบัติส่วนตัวนะครับ ฉันไม่เคยคิดจะไปเอาของพวกเธอประมาณนี้พี่น้อง และส่วน หามานะด้วยกันนะครับเป็นเงินเกือบร้อยล้านนะพี่น้องนะครับ ฉันก็ว่าจะไม่เอานะครับแต่วันนี้ฉันต้องมานั่งคิดใหม่แล้วประมาณนี้พี่น้องนะครับ เกิดอะไรขึ้นครับพี่น้องนะครับ เราโพสต์แบบซี่นะครับส่วนรายละเอียดหลังบ้านแท้ๆเนี่ยเพิ่นเว้ากันจังใดเฮาบ่แน่ใจนะครับพี่น้องนะครับหรือว่าท่านใดที่ฟังแล้วเนี่ยมีข้อมูลที่ดีกว่าหนุ่มอ๋องนะครับหรือว่าได้ ข่าวที่อัปเดตกว่าหนุ่มอ๋องเนี่ยสามารถคอมเมนต์แนะนำหนุ่มอ๋องได้เด้อครับพี่น้องหรือว่าหนุ่มอ๋องฟังมาผิดหรือว่าข้อมูลที่ผิดพลาดเนี่ย ก็อย่าว่ากันครับผมก็ฝากคอมเมนต์แนะนำเพิ่มเติมได้เลยครับผมพี่น้องนะครับแต่ว่าล่าสุดที่หนุ่มอ๋องไปหามาก็คือข้อความรายละเอียดลึกๆเนี่ย ยังบ่มีไผรู้ครับพี่น้องนะครับ ก็รู้แต่เพิ่นโพสต์นะครับ เพิ่นโพสต์ Facebook นะครับ เท่านั้นเองครับพี่น้องนะครับส่วนรายละเอียดเพิ่นอาจจะเว้ากันต่างหากนะครับหลังบ้านเพิ่นเฮาอันนี้เฮาบ่ไปก้าวก่ายแล้วเฮาก็ยังบ่ทันได้รู้เรื่องนะครับเพราะฉะนั้น อยากให้ เอฟ ซี นะครับ คอยอัปเดตข่าวสารแล้วคอยฟังครับผมว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับพี่น้องนะครับ หลังจากที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โพสต์มาปุ๊บเนี่ย มี เอฟ ซี หลายคนก็เข้าไปคอมเมนต์เยอะแยะมากมายครับพี่น้องนะครับ บางท่านก็บอก สนับสนุนนะครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ บอกว่า จัดให้หน่อยอะไรประมาณนี้ครับพี่ เยอะแยะมากมายครับพี่น้องนะครับเพราะฉะนั้นเสพข่าวยังมีสติครับพี่น้อง ตอนนี้เขายังไม่ทันได้รู้นะครับว่าอันใดเป็นอันใดนี่อย่าเพิ่งไปคอมเมนต์เยอะแยะมากมายครับพี่น้องนะครับแต่ว่าล่าสุดนี่ก็คือ เห็นทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะบอกว่าจะคืนรถให้นะครับก็คือรถ บี เอ็ม ของภรรยาเก่านะครับพี่น้อง ภรรยาเก่านะครับที่ซื้อให้ช่วงวันเกิดประมาณนี้พี่น้อง ก็คือเราก็บ่ผ่อนต่อแล้วก็จะคืนให้แฟนนะครับ พอคืนให้แฟนแล้ว รถอ่ากระบะนะครับที่เราซื้อให้ก็ที่เอาคืนมานะครับเพราะว่าเรามีรถใส่นะครับพี่น้องนะครับเพื่อนก็บอกว่าเพื่อนตกลงกันแล้วนะครับแล้วก็เข้าใจกับภรรยาเก่าของเพื่อนแล้วนะครับตกลงว่าสิขึ้นรถให้นะครับส่วนรถกระบะ ที่ผู้ใหญ่บ้านซื้อให้ซื้อสดนั่นเพื่อนก็สิเอากลับขึ้นมาใส่ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับที่ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเว้านะนะครับ อันนี้เขาก็บ่รู้รายละเอียดหลังหลังบ้านเนี่ยเพิ่นเว้ากันแบบใดนะครับ โอเคครับพี่น้องนะครับ ถ้ามีข่าวสารที่อัปเดตก็นี่นะครับหรือว่าจังใดเดี๋ยวหนุ่มอ๋องสิมาเล่าให้ฟังใหม่นะพี่น้องนะครับตอนนี้ยังบ่มีรายละเอียดอีหลีพี่น้องนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่ฝากกดติดตามช่องหนุ่มอ๋องไว้ในเด้อครับพี่น้องนะครับ สวัสดีครับ